สวัสดีครับสมิธออโตพาร์ทกับวันนี้แนะนำชุดสแกนศูนย์นะครับของ Isuzu นะครับ gdss นะครับปี 2022 นะครับ ใช้งานง่ายนะครับรองรับภาษาไทยนะครับ แล้วก็เข้าโปรแกรมได้รวดเร็วนะครับเดี๋ยวลองมาดูนะครับ นี่ครับ 2022 นะครับ Database ปี 2022 นะครับ ครับเข้างานง่ายนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ เราขายนะครับเป็นทั้งเป็นชุดสแกนนะครับ ก็คือขาย พร้อมกล่องนะครับ กล่องทำงานผ่านกล่องแท็กติกได้นะครับหนึ่งมีกล่องโปรแกรมนะครับ กล่องแท็กติกแล้วก็โปรแกรม Isuzu นะครับ หรือว่าท่านจะซื้อแต่โปรแกรม Isuzu ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับทำงานผ่านแท็กติกนะครับเดี๋ยวลองเชื่อมต่อกับแท็กติกนะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ถ้าเชื่อมต่อเรียบร้อยก็จะเป็นเหลืองๆแบบนี้นะครับ ก็รถนะครับข้อมูล Database 2022 นะครับ ก็รองรับรถนะครับปี 2008 นะครับ ถึง 2022 นะครับ สแกนรถนะครับได้เต็มระบบนะครับ 2008 ถึง 2022 นะครับ ทุกระบบนะครับของ Isuzu นะครับ ในส่วนของโปรแกรมนะครับก็ยังมี Database นะครับเหมือนเดิมนะครับทำให้เราเป็นคู่มือเหมือนคู่มือซ่อมรถนะครับทำให้เรารู้แนวทางการซ่อมนะครับ สำหรับผู้ที่มีโปรแกรมเก่านะครับ โปรแกรมเก่า Isuzu นะครับปีเก่านะครับ ก็สามารถให้เราอัปเดตได้นะครับ ไม่ต้องลงใหม่นะครับ เพียงแต่อัปเดตข้อมูลนะครับ ท่านก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันนะครับ เป็นข้อมูลปี 22 ได้นะครับ ก็ถ้าสนใจก็ ติดต่อมานะครับ วันนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ